โปรแกรมการท่องเที่ยวล่องเรือชมธรรมชาติ สองวันหนึ่งคืน กับชุมชนคลองตะเพิ่มหมู่ที่ เจ็ด เชื่อมต่อกับชุมชนบ้านขุนสมุทรจีน หมู่ที่ เก้า ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ เตรียมตัวรอเที่ยวได้เลยกับเส้นทางการท่องเที่ยวแห่งใหม่ นั่งเรือชมธรรมชาติ วิถีชีวิตริมคลองของชุมชนคลองตะเพิ่ม เชื่อมต่อกับชุมชนบ้านขุนสมุทรจีน ในโปรแกรมล่องเรือพาเที่ยว สองวันหนึ่งคืน พร้อมอาหารทะเลสี่มื้อแบบจุกๆ เริ่มจากเมื่อวันที่ สิบห้า และวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี โดยคณะวิทยาการจัดการ ร่วมกับเพจเรารักพระสมุทรเจดีย์และผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เจ็ด ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ได้ประชุมหารือวางแผนจัดโปรแกรมการท่องเที่ยวทางน้ำภายในชุมชนคลองตะเพิ่ม เพื่อหาข้อสรุปในการจัดโปรแกรมการท่องเที่ยวหลังจากที่ได้มีการหารือกันมาหลายครั้งแล้ว ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ได้มีการเพิ่มโปรแกรมจากเดิมท่องเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับ ให้มีแบบค้างคืนด้วย โดยได้ทำการเชื่อมต่อเส้นทางจากชุมชนคลองตะเพิ่มให้นักท่องเที่ยวได้ไปพักค้างคืนที่โฮมสเตย์ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีน ซึ่งถือว่าเป็นการเชื่อมต่อเส้นทางการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีด้วยลำคลองที่เชื่อมต่อถึงกันเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติได้เต็มอิ่มกันแบบเต็มที่กันเลยทีเดียว โดยโปรแกรมล่องเรือพาเที่ยวชมธรรมชาติ สองวันหนึ่งคืน เริ่มจากนักท่องเที่ยวลงเรือตรงบริเวณท่าเรือคลองตะเพิ่ม นั่งเรือชมวิถีชีวิตริมคลองไปกับธรรมชาติที่เสกสรรปั้นแต่งให้นักท่องเที่ยวได้ดื่มด่ำอย่างเพลิดเพลิน ต้นจากที่โน้มตัวลงมาคล้ายดังอุโมงค์ให้นักท่องเที่ยวได้ล่องเรือลอดผ่านไป แวะขึ้นไปไหว้สักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดทองลำไพเพื่อความเป็นสิริมงคล ระหว่างทางจอดเรือแวะซื้อของทานเล่นที่สร้างเป็นแพลอยอยู่บนน้ำประหนึ่งเซเว่นอีเลฟเว่นประจำของชุมชนที่นี่ และที่ถูกใจสายมูเป็นอย่างมากที่นี่มีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองที่หลายคนมาและจะต้องกลับมาใหม่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์หรืออภินิหารประการใดต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองแล้วนะครับ จากนั้นล่องเรือไปดูการทำไข่เค็มของแม่ปราณีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของชุมชนคลองตาเพิ่มแห่งนี้เห็นอยู่ลึกๆในคลองแบบนี้ออเดอร์สั่งเพียบเลยนะครับ จากนั้นให้นักท่องเที่ยวได้เติมพลังแวะรับประทานอาหารกับบรรยากาศริมคลองสบายๆด้วยอาหารเลิศรสเมนูเด็ดของชุมชนที่นี่ เมื่ออิ่มท้องกันแล้วเราก็จะพานักท่องเที่ยวไปผจญภัยตื่นเต้นกับการนั่งเรือออกทะเลโต้คลื่นออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาปากอ่าวไทย ไปยังบริเวณหน้าป้อมพระจุลจอมเกล้าที่น้อยคนนักจะได้มีโอกาสมายังณจุดจุดนี้ จากนั้นเราก็พานักท่องเที่ยวล่องเรือต่อไปยังชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนเพื่อไปค้างคืนที่นั่นเราใช้เวลากันสักพักหนึ่งก็ถึงโฮมสเตย์ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีน จากนั้นก็ให้นักท่องเที่ยวแยกย้ายกันไปพักผ่อนตามอัธยาศัยหรือหากมีเวลานักท่องเที่ยวก็สามารถเดินไปชมความงดงามของวัดขุนสมุทรจีนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่พัก ชมความวิจิตรของโบสถ์ไม้สักทองบรรยากาศยามเย็นนั่งชมพระอาทิตย์ตกน้ำ จากนั้นก็ได้เวลาอาหารเย็นชุดใหญ่แบบจัดเต็มที่ทางโฮมสเตย์บ้านขุนสมุทรจีนได้จัดมาให้แบบจุกๆกันไปเลย ท่ามกลางความเงียบสงบของชุมชนและบรรยากาศเย็นสบายของลมทะเลที่พัดมากระทบเบาๆหลับไหลไปในยามค่ำคืนของราตรีการในกระท่อมกลางน้ำ แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องลอดเข้ามาที่หน้าต่างยามเช้าเสียงนกการ้องทักทายให้เราค่อยๆเยื้องกายลุกขึ้นตื่นสูดอากาศดีๆแบบสโลไลฟ์ไม่ต้องเร่งรีบแต่อย่างใด พร้อมข้าวต้มเบาๆรองท้องในมื้อเช้าแสนสุขใจ หากใครอยากปลูกป่าที่นี่ก็มีกิจกรรมให้ปลูกป่าด้วยนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเลยทีเดียวใครอยากออกแรงเชิญได้เลยนะครับเพราะที่ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนแห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำกัดเซาะมากที่สุดและถือว่าเป็นชุมชนปราการด่านหน้าเปรียบเสมือนกำแพงกั้นน้ำให้กับเมืองหลวงกรุงเทพมหานครหากพื้นที่ตรงนี้ถูกกัดเซาะไปเรื่อยๆและหมดไปรับรองกรุงเทพเตรียมตัวเป็นทะเลได้เลยนะครับ และก่อนเดินทางกลับก็ยังมีมื้อเที่ยงให้รับประทานกันอีกหนึ่งมื้อ จากนั้นเราก็นั่งเรือกลับมายังท่าเรือคลองตะเพิ่มเป็นอันสิ้นสุดโปรแกรมการท่องเที่ยวล่องเรือสองวันหนึ่งคืนของชุมชนคลองตะเพิ่มเชื่อมต่อชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนซึ่งโปรแกรมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลขึ้นอยู่กับระดับน้ำขึ้นน้ำลงด้วยนะครับ ซึ่งอีกไม่นานเกินรอเส้นทางการท่องเที่ยวแห่งใหม่นี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอดใจรอกันอีกนิดเดียวนะครับ สุดท้ายนี้เราในนามชาวพระสมุทรเจดีย์ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีโดยคณะวิทยาการจัดการที่พยายามผลักดันเส้นทางการท่องเที่ยวแห่งนี้ให้เกิดขึ้นเพื่อให้ชุมชนเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพและที่สำคัญจะทำให้คนทั่วไปได้รู้จักอำเภอพระสมุทรเจดีย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป